ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุแน่นอน แต่ก็พบว่ามีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่าง ที่ทำให้เกิดโรคนี้นะครับเช่นอายุถ้าอายุมากกว่า
ค่ะ
50 ปีขึ้นไปเนี่ยก็พบว่าความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ พันธุกรรมถ้ามีประวัติ คนในครอบครัวเป็นก็จะพบว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีก2เท่าของคนทั่วไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ
หรือคนไข้ที่มีเคยเป็นติ่งเนื้องอกที่ลำไส้ใหญ่มาก่อนเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยก็จะพัฒนากลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ได้นะครับหรือคนไข้ที่เป็นโรคลำไส้ใหญ่เรื้อรังเป็นมานานๆ10 กว่าปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเกิดเซลล์เนี่ยกลายพันธุ์
ค่ะ
กลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้หรือว่าพฤติกรรมเสี่ยงอื่นๆก็เช่นการ ไม่ค่อยรับประทานผักผลไม้
ค่ะ
หรือรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์รับประทานอาหารที่มีไขมันสูง
อืม
หรือว่าเขาพบว่าการดื่มสุราและสูบบุหรี่เนี่ย ก็เพิ่มปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วยครับ
หมายความว่าสาเหตุค่อนข้างกว้างมากๆกว้างมากๆเลยนะคะเป็นพันธุกรรมก็มีส่วน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อุปนิสัยในการรับประทานอาหารก็มีส่วนนะคะหรือว่าอาการเจ็บปวดของร่างกายที่เป็นก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็มีส่วน
ใช่ครับ ใช่ครับ
รบกวนถามคุณหมอว่า
ครับ
มีวิธีที่จะแนะนำว่าควรที่จะทำยังไงให้เราทานอาหารหรือว่ายังไงให้แบบว่าในลำไส้เราให้มีสิ่งตกค้างหรือว่าของไม่ดีที่จะทำให้มันเป็นติ่งเนื้อขึ้นมาได้มีไหมคะ
ก็คือการลดปัจจัยเสี่ยงก็คือการรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์เช่นผักผลไม้นะครับแล้วก็ ร่วมกับการรับประทานอาหารที่มีไขมันน้อยๆต่ำๆนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการทานอาหารปิ้งย่างที่ไม่เกรียม นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ดื่มสุราสูบบุหรี่ก็ควรหลีกเลี่ยงด้วยเพราะว่า เขาพบว่าการดื่มสุราสูบบุหรี่เนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ ไฟเบอร์มีอยู่2ชนิด แบบละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำอันนี้หมายถึงไฟเบอร์ที่เป็นอาหารเสริมถูกไหมคะ สำหรับไฟเบอร์ในรูปแบบของอาหารเสริมค่ะคุณหมอจะมีอยู่2แบบแบบละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำควรจะทานแบบไหนดี
ก็คือโดยส่วนใหญ่ในตำราเขาเขียนไว้ครับคือเน้นนานพวกธรรมชาติก็คือผักผลไม้ทั่วไปครับ
จริงๆ ที่คุณหมอหมายความถึงไฟเบอร์ที่
จริงๆอันนั้นก็ทานได้นะครับไม่ได้ห้ามอะไร
ไฟเบอร์ที่ให้รับประทานคือไฟเบอร์ที่ได้จากธรรมชาติใยอาหารจากผักจากผลไม้อันนี้คือจะดีที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดจะทานเสริมสำหรับใครที่บอกว่าอาจจะรับประทานผักหรือผลไม้ในปริมาณที่คิดว่าไม่เพียงพอไฟเบอร์ที่เป็นในรูปแบบอาหารเสริมทานได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ครับ ผักผลไม้ ทานได้ทานเสริมได้ครับ
เป็นแบบไหนดีคะ ทั้งสองแบบเลยไหมคะอย่างที่ด้านล่างเขาถาม
ก็ร่วมกันได้ครับ
ทานร่วมกันได้เลยนะคะแล้วก็มีการรับประทานอาหารอะไรอีกบ้างที่จะดีต่อลำไส้
ก็คือส่วนใหญ่เราแนะนำให้เลี่ยงให้ดี
ค่ะ
เลี่ยงอาหารที่ มีเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งครับอย่างที่กล่าวไปแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะลำไส้ของเราอ่ะพื้นฐานเริ่มต้นอ่ะมันไม่ได้ติดลบค่ะถ้าเราทานอาหารที่เราควรจะทานอาหารจากธรรมชาติมันไม่ติดลบแต่ที่มันติดลบหรือมันแย่ลงเพราะว่าการบริโภคอาหารที่อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจของเราอาหารปิ้งปิ้งย่างย่าง
ใช่ที่ไม่เกรียม
หมูปิ้ งแบบว่าที่มีมันขอบๆดิฉันชอบมากเลยค่ะคุณหมอ
ก็
มันอร่อยมากๆเลยปิ้งย่างต่างๆนะคะอันนี้อาจจะต้อง
ครับ
ละไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะไม่ดีต่อลำไส้ของเราแล้วก็จะทำให้เกิด อาการเสี่ยง
ใช่ครับ
ในการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้